สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่กันยังแข็งทั้งเอาทั้งเสิร์ชส่งเสริมลำเพลินบ่อยเงินอีสานพาลำฝากเสียงบอนเบาให้พี่น้อง
สวัสดีครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อาหารเช้าครับมื้อนี้ โดยเชฟนนท์ครับ อาจารย์นนท์มือเบสเฮาครับ
ไอ้นมไม่เบ็ดป่ะเนี่ย
เบสรถ แม่นครับเมื่อเบสรถแห่ครับ
อ๋อ
รีบมาซอยลงเทปน้ำกันครับ
ครับ
สวัสดีครับผม อันนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยครับ อาจารย์เชฟบูด ครัวคุณบูด
มันกำลังจะเผาอยู่
แม่นครับกำลังติวเข้มครับมื้อนี้ มักหมูสูตรอาจารย์บูดแล้วครับหมูเนี่ย
เนื้อครับเนื้อ
เนี่ยครับเนี่ย
สุดยอดครับ
นี่ครับผม อาจารย์บูดว่า ผู้ใดบ่แซ่บไปหาหมอ
งาน
เราใส่เกียร์เข้าไปหลายจักหน่อย <laughs>
ยำเสีย
เดี๋ยวมันเสียครับ
ไปรักษาลิ้นซ่า
ดูมันทอดละเกีย
เจ็บปวด
นี่เผาบ่ล่ะ
แล้วมันจังได้กินแซ่บเนาะมันจังได้ใบหลายๆนะมันเข้าหลายๆมันจังแซ่บ
เออ
ใส่หน่อยๆมันจังอันบ่เบิดไว
แต่แรมยกไปนะ
มาแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศ ตอนสายๆ
ไปเขาจะเลี่ยม อาทิตย์
ครับผม
อาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์
กินข้าวครับ ผ้าเขาผ้าแรง กินข้าวครับผม
อาทิตย์
มาเลยครับพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกันครับ
มา
ครับผมกินข้าวก่อนครับบัดนี้
กินด้วยกัน แล้วมาได้มาก็ยังดี
เราจะสิท้ายให้พี่น้องชมบรรยากาศ
เห็นบ่ ตาจันใส่แต่เกลือน้ำมันมีน้ำไตเนาะน้ำเสียเนาะ
อาจารย์บุตร เป็นไง
มา ครับ
รสชาติเป็นไงครับ
นวลนวลเลย
ครับพากันกินอิ่มแล้วครับ เหลืออาจารย์บุตรไม่ทันได้อิ่มครับ
ครับ
อาจารย์บุตรแล้ว
เป็นอาจารย์บูจะ
ครับ
เขาประกาศขายที่
โอ้นี่บ่
เขามา
กำลังติดต่อกับ
ซื้อที่สุดเลย
นั่นไอ้คุยกับติดต่อกับเจ้าของกำลังบ่หาทางพวกมันที่มันไปของเดือนต้อง อ๋อ ไปน้ำต้องกัน
ติดต่อเจ้าของเขาแล้วมันเถอะ
ครับ
โอ้
ที่หาอะไรเนี่ยนะ
ว่าที่
ประมาณนี้นะครับ
นี่ครับเพิ่นขึ้นป้ายขายที่ครับ
อย่าลืมแบ่งกันเด้อ
ขายที่หาอะไร อาจารย์บุตรเราว่าเราสิมาซื้ออยู่ครับ
เขาคุยเอาครับ
ยังเป็นผู้เดียว ป้าตัวจับที่ไหน
นี่ครับจะเป็นเจ้าสัวไม่ได้ครับบัดนี้เจ้าสัวบูดได้ครับบัดนี้เอ้ยเราบ่ได้ครับบัดนี้เอิ้นบูดบ่ได้เลยครับ
เนี่ย
เรื่องที่เขาว่าละ
<laughs>
เบิ่งแน่เนี่ยเครื่องบินในบ้านเราเนี่ยแล้วก็มาส่ง
ครับ
ที่สองแปลงคนละฟังอยู่ไหม พอแปลงคนละฟัง
เดี๋ยวคุยกัน
มันทางขันกลาง
มันต้องใช้เวลาคุยกันหน่อยครับ
โอ้ ใส่เวลาคุยกันจักหน่อย
คุยกันนั่งเขาบ่ได้มันเนาะ
ครับ
โอ้
มันจะมาลงเรากันนะ
ฟ้าตัว
ติดต่อเขาว่าเขาห้องนะเขาห้องอะไรไปเลย
ก็หลายหลักอยู่ครับที่หากผมก็เก็บไว้ในใจกำลังงงไปก่อนนะครับ
หลายหลักอยู่
ครับหลายหลัก ผมไม่กล้าเปิดเผยนะครับราคา
ที่ตอนนี้มันติดทะเล ผมว่าเห็นโรงแรม
แต่หมดคืออยู่ เอาโรงแรมเนาะ
มันก็ไรอยู่แบบแม่งก็เดี๋ยวมันจะ
แม่
แดงจะเพิ่ม
คันเปิดเจ้าคิดซื้อไปโรงแรมซื้อหยังซื้อโรงแรมหรอ คิดซื้อเดี๋ยวบ่
ผมเปิดเผยตรงนี้ไม่ได้ครับ
อ๋อ
แต่ละงานเป็นงานนี้วันนี้จะมาเปิดเผย ตอนไหนนะ
เอาว่าคิดไว้ล่วงหน้าสิซื้อ
แม่จะไม่ซื้อได้ครับ ยัง
ไป
แม่นครับ
คิดว่าเปิดเผย ปกติไปความสัมภาษณ์ป๊อปหมดเลยนะ
โอ้
มันเป็นโรคไฟแล้วเนาะ ความลับอยากจะรับแล้วกันไม่อยากให้สัมภาษณ์
ที่เรื่องตั้งว่าบูดผ้าสุก
เอ้ยแม่กับแม่นอยู่โรงแรมบุตรพาสุ
กับผ้าเขาสุก
แม่นครับ
แม่น
นี่ครับนี่ซื้อดีดีครับซื้อดีสีน้ำมันข้นครับ โรงแรมบุตรพาสุข
บ้านพัก ที่หมู่นี้ผมมองนั่งอยู่
แม่นครับ
โรงงานครับ
เขาอยู่มาเขา
แม่นครับจะมาเซา
พาสุก
เราพาชมบรรยากาศ สถานที่แสดง มื้อนี้ครับ ครับ ทีมงานห้องกำลัง หลังเวทีครับ โอ้มาถ่ายคลิป สถานที่ ของพ่อควรครับ โอ้ ครับ การทำงาน นี่ครับสถานที่ขึ้นนี่ครับ ครับสวัสดีครับผม นี่ครับอาจารย์นักดนตรีห้องที่เหลือครับ
โอ้ ไม่เห็นเป็นสีได้ปะเนี่ยเอา นี่ จะถอดเทียนออกตัวปึกเท
เฮ็ดหยังเนาะบัดเนี่ย
เอาถอดเทียนออกว่าเราจังอัน ใส่
เอา
อันเฮ็ดว่าเปลี่ยนน่ะเป็นก้าวอยากใส่ไหม
เครื่องผมตัวนี้
เขาไอ้ถอดเทียนออกว่าเราจังใส่มึงระบายอย่างเนี่ยมันเป็นซิลิโคนนี่มึงระบายอย่าง
มัน แม่นครับ
โอ
ระบายความร้อนตัว้นี้คือผมใส่แล้วมันจังบ่ร้อนครับ
ยจะ หูจักความเนาะ
เออ
โอ้ป้าดีนะ
เออกูกินคูไหมครับ
เว้ยกาดข่อยได้
เอา
เดี๋ยว
อะไรครับ
ขออนุญาตไหมครับ
ขออยากไปครับ
ขออนุญาตผมไปมาไทยนี่
เอาคือว่าสั่นครับ
มาได้ด้วยครับนี่ไทยมาได้ครับไทยมาได้
โอ้คือถ่ายบ่ได้ครับ
เต้าครับว่าอนุญาตให้เต้าด้วยครับ
เต้า เต้ายังครับ
เต้าเบิร์ดด้วยครับนี่
โอ้เต้าเบิด
มาได้ครับเขาเป็นคนดังแล้วเสมอนี่
โอ้ครับถ่ายบ่ได้
ไทยต้องขออนุญาตก่อนครับ
ครับขออนุญาตนะครับ
งานครับ ได้ครับไทยเลยครับ
ขอถ่ายได้ไหมครับ
ครับโอเคครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับอนุญาตแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมไทยเลยครับตามสบายครับ
น้ำเจ้า
เอาอย่างนี้ก็ค่อยๆบอกน้ำเพิ่นด้วยครับ
ครับ
เพิ่นทายยังไงด้วยครับ
อีสัน
อาจารย์
เพิ่นดังมาเนี่ย
เบิร์ดมีหยังคุยกับ FC เฮาบ่ครับ
โอ้ยบ่มีแล้ว
พร้อมมั้ครับเนี่ยเดี๋ยว
ก็มีแต่
มีหยังฝาก FC เฮาครับ
หนาพร้อมมันหนาดำอยู่จังน้อยครับ
หนายังบ่พร้อมหนายังบ่พร้อม
หนาดำบ่ค่อยพร้อมจังน้อยด้วยครับแต่ว่าพยายามค่อยๆบอกครับเราเนี่ยด้วยครับ
ผมสิใส่กล้องให้ใส่ให้มันใสๆได้ครับได้แต่งหน้าครับใสๆ
ครับเดี๋ยวแต่งหน้าให้เราเนี่ยด้วยครับในกล่อง บ่ได้แต่งหน้าครับกำลังพักผ่อนอยู่ตอนนี้เดี๋ยวจังน้อยก็จะได้พาไปอาบน้ำครับ
โอ้โอเคครับ
เดี๋ยวพาเต่าเขาห้องน้ำแต่ว่าบ่ทันได้ยินข่าวว่ายังไปเข้าห้องน้ำออกห้องน้ำบ่ได้ครับ
เอา คือบอกสั่นครับ
ประตูมันหน่อย
โอ้
ประตูห้องน้ำมันหน่อยโพดเต่าแล้วผู้ใหญ่
โอ้
หยอดบาทหนึงเขาได้แล้ว
หยอดซ้ำกันก็มูแต่ว่าใส่ห้องน้ำเปียงก็มูครับ
หยอดบาทเดียวก็เขาได้
ว่า
ประตูมันนั่นกี่ตัวที่ทื่อ เดี๋ยวบ่ดีบ่หยอดกันย่างเขาได้นั่น
เอาคือสิย่างเขาได้
ที่ดี แต่ว่ามันสิล็อกกันอันนั้นซื่อแต่ว่าหยอดบาทหนึงแหละหยอดบาทหนึงก็เขาได้ อันนี้อยู่ไสฮึ
ตอนนี้เฮาอยู่ไสครับอาจารย์เบิร์ด
ไอ สนามเรือ สนามเรือพระล่วงอ่ะ
น้ำเรือพระล่วง
แม่นอยู่ซอย เทียนทะเล
ครับ
26
มื้อนี้เรียนอยู่นี่มื้ออื่นอยู่ไสครับมื้ออื่น
เขตบางขุนเทียนเด้อมื้อนี้
ครับ
ผู้ใดอยู่ใกล้ มาให้กำลังใจทีมงานครับ
แม่นครับ
ผู้ใดอยู่ใกล้
คันผู้ใดมาบ่ได้ซื้อบัตรเนาะครับ
ผู้ใดมาบ่ได้ซื้อบัตรเอา
เอา 0.4 ได้ไหม
บัตรราคา
ร้อยเท่าไหร่วะ128บ่หรือร้อยเท่าไหร่
189 บาท
เออร้อยแม่นบ่
189 บาท
189พุ่นบ่
มันหาวัน10วันพุ่นเด้
ตกมื้อละ18 บาทบ่ประมาณนี้ล่ะอะไรเบิ่งนั่น
แม่นครับเพราะว่ามันหลายมื้อแหม
10 มื้อเนาะ
แม่นครับ
10มื้อที่ตกมื้อละ18 บาทถือว่าคุ้มอยู่เด้
แม่นครับคุ้มครับ
คุ้มอยู่เด้
ซื้อเลยครับผู้ใด
ไปมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรเบิ่งอยู่บ้านให้
แม่นครับ
ตอนนี้เนาะ
กำลังใจทีมงานอยู่บ้าน
เดี๋ยวอีกครั้งลงมาแทนกันเขาไปส่งกัน
ผู้ใดสิมี รางวัลน้ำใจอาจารย์นักดนตรีก็
แม่
ผ่านทางอาจารย์เหลี่ยมได้ครับ
แม่นครับ
ผ่านทางอาจารย์เหลี่ยมได้ทักหาอาจารย์เหลี่ยมได้ครับคอมเมนต์ใน
คอมเมนต์ใน YouTube มาก็ได้ครับคันผู้ใด
ช่องมาก็ได้ ผู้ใดที่มีรางวัลน้ำใจให้อาจารย์นักดนตรี
แม่นครับค่ากาแฟเนาะครับเนาะ
ทุกคนนั่นแหละบ่แม่นผู้เดียวดอกทุกคนนั่นแหละ ค่ากาแฟค่าอิ่มร้อย
ครับ
คนละ10 บาท15 16คนนะครับนักดนตรีบ่หลายดอก
แม่นแม่นแม่นครับ
15 16คนประมาณนี้10บ่เกิน17คนดอก
แม่นแม่นแม่นครับแม่น เว้าดี
ผู้เพิ่นสิมีอันนั้น
มีเหตุผลครับ
มาผู้เพิ่นสิสนับสนุนค่าน้ำชากาแฟ
ครับครับแม่นแม่นครับ
แล้วก็ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งมาชมได้ครับ
ครับเอาฝากบ้านฮักเต้าเบิดนำเนาะครับ
บ้านฮักเต้าเบิดบ้านฮัก
ครับบ้านฮักอาจารย์นักดนตรี
อาจารย์นักดนตรีล่ะ
แม่นครับมีสองบ้านครับตอนนี้
ฝากบ้านฮักอาจารย์นักดนตรีล่ะ
มีสองบ้านฮักครับ
คนชวนหลาย เขามาเบิ่งเพิ่นก็แชร์ให้คู่มือแชร์ให้คู่อันอยู่
ครับครับผม
ผู้ใดโพสต์ผู้ใดลงวิดีโอเพิ่นก็แชร์ให้อยู่
ร่วงดิ
บ้านฮักนักดนตรีบ้านฮักเต้าเบิด
แม่นครับแม่น อันนี้มีน้ำมูบ่นี่ อาจารย์เลี้ยง
ฮะ
มีน้ำมูบ่บ้านฮัก
บ่หรอกครับ
มิตรบ้านหัก
เป็นบริการ
โอ้
ตาเบิร์ดให้ซื้อครับ
เป็นบริการซื้อ
ครับ ครับ
มิตรบ้านหัก
แม่นครับ ตาบ้านฮักครับ เป็นบริการให้เพิ่นซื้อหรอกครับให้เต้าเพิ่น
บริการ อ๋อ
ไม่ใช่ เป็น backstage ตั้งของให้เพิ่นครับ
อ๋อ
ไปก็สิเป็น
ก็สิเล่นเปิดให้เพิ่น
ครับผม
ให้เพิ่นได้มีเวลาในการเตรียมตัวในการแต่งหน้าแต่งตาก่อนขึ้นเวทีครับ
อืมแม่นแม่นครับเห็นเพิ่นโพสต์อยู่ว่านเจ้าโพสต์อยู่แต่ว่านว่าเจ้าเล่นเบสบ่ว่าน
ครับ ครับแม่นครับ แม่นครับผมเล่นเปิดให้เล่า
โอ
ตั้งแต่เป็นตามานี่รู้สึกว่าสีลีลาครับเฮ็ดอิหยัง
้ คือว่าซั่นครับ
แม่นครับแต่กี้นี่เร็วครับมานั่งถามหมู่ตั้งแต่บ่ทันเล่นเหมือนครับ
ผม
ซุมื้อนี้เขาเล่นไปแต่เครื่องฉากแล้วจังยางขึ้นมาครับซุมื้อนี้ มัน ต้องมีแบบ เทคนิคในการเตรียมตัวจักหน่อยครับ
ครับนี่บริการ
สิมาเฮ็ดคือเก่าบ่ได้แล้วเด้ครับ
อ๋อ
เป็นคนดังแล้วซุมื้อนี้
เจ้าก็ว่าไปเจ้าก็ได้
มดก็บ่ให้
หมดบ่
ว่ากูกลายเป็นคน
มดก็บ่ให้ไต่เด้
อู้งานไปเลยเนี่ยบอกแบบเนี้ย
มดตัวเดียวกับสิบ่ให้ไต่ครับยุงตัวเดียวกับสิบ่ให้กัดเฝ้าดูแลทนุถนอมมาครั้งเลยครับ
ครับ โอ้ทะนุถนอมครับ
นะครับมื้อเช้านี่นั่งตากแดดบางวันพอสิได้ลดหุ่นจักหน่อยครับให้แดดเผาผลาญ
เยี่ยมเบิ้งเลยเจ้า เบิ้งไปดีกว่าเมีย
ทะนุถนอมคือไก่อยู่ในคือไข่อยู่ในฝักครับ
แม่น แม่นครับ
แล้ว เรื่องอะไรแกเป็นแกอยู่
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพากันไปพาไปอาบน้ำแต่งตัว
ครับ อาบน้ำแต่งตัวรอๆ
สิพาหากินข้าวบางหันกินข้าวไปสองรอบมาได้ครับ
บ้านขันจะป้อนเขาพ้นมาตัวบ้าน
บ่ครับ
นะบ่ได้ป้อน
นั่น
ป้อน
ก็สิ
ครับเข้าตามนัดครับเข้าครับเข้า
บ่ สิป้อนอยู่แต่ว่าสิกินเองหมายสิแม่
หมด
ก็
แม่นก็สิป้อนเต้าแล้วอยู่แต่ว่าเราเต้าเราอยากกินเอง
มา อันนี้มาหาเปียกครับ
เดี๋ยวเขาเจ้า ครับผมสวัสดีครับ
ไอ้เปียกสวัสดีครับอ้าย มีหยังฝากหาแฟนคลับบ่ครับมื้อนี้
โอ้ยกะ ติดตามเพื่อให้มาติดตามนี่นะครับ ช่วงลงกรุงเทพนี่แหละครับ
ครับมี FC ถามอะไรครับว่าอาจารย์เปียกกับ สถานะตอนนี้เป็นพ่อห่างบ่ครับเขาคือข่าวมาซั่น
โอ้กะ ก็ตามท้องเรื่องแหละครับ
ครับ <laughs>
สมมุติตามท้องเรื่อง
เห็นอาจารย์เปียกโพสต์อยู่ด้วยครับโพสต์ Facebook เด้
โอ้ครับกะบ่ได้
ว่าอิหยัง
หลายเดือนแล้วบ่ได้โพสต์
โพสต์ว่าน้องก้อนบ่ครับเป็นโพสต์ยังพอห่างพอห่างยังเนาะครับเนาะพอห่าง
โอ้แม่ห้างมหาเสน่ห์พ่อห้างมหาเสน่ห์
อ๋อ
<laughs> ก็ฝาก FC แฟนคลับล่ะครับติดตามครับ
ครับ ติดตามอาจารย์เปียกนี่ครับ
ติดตามทีมงานเขานี่แหละครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ว่าอาจารย์เปียกมื้อแลงเราสิตีกลองจะได้ครับเนาะไปตีกลองเฮา
ครับมื้อแลงกับเสดือน้ำกันแล้วครับ
แม่นครับเพราะว่า ได้ยินข่าวว่าเพลงสาบ่มีครับมื้อแลงเพลงสาบ่ให้มีนะครับมีเพลงเดียวพุ่นนะ
ไว้ นั่นนะครับ
ให้ FC ได้เต้นแม่นครับ
มันแต่ว่าเสดิร์ดครับเสดิร์ดเสดิร์ด เสดิร์ดอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง
เสด็จอย่างเดียวบ่ต้องนั่งครับ
แม่นครับก็ต้องนั่งครับ
โอ้ผู้อื่นโอ้เดินต้นนี้โอ้แต่20,000มันเนี่ย
เพลงจบแล้วสินั่งกำลังสินั่งต้องยังยอดว่าเลยดิเพราะว่าต่อไปอีก
ขึ้นต่อหรือเปล่าครับ โอ้คือเมื่อกองนี่ไปใส่บ่ได้ครับเมื่อกองนี่ต้อง
ใครอยู่ครับมีสองกับอาจารย์เต้ย
อ๋อสองคนครับอาจารย์เตอร์
ใส่กันครับสลับกัน
เปลี่ยนกันนะครับเนาะ
ครับผม
ซอยสลับจับเปลี่ยนกัน
ครับ
ผู้หนึ่งเมฆกับผู้หนึ่งตีตัว
แมนครับ
คันผู้หนึ่งไปฉี่กับไปฉี่
<laughs>
<laughs> ไปฉี่ได้บ่ครับไปฉี่ได้บ่
นะ
ไปฉี่ได้บ่
ได้ครับได้ครับ
อ๋อได้อยู่
ครับผม
เอาโอเคแล้วครับบัดนี้
ครับผมขอบคุณครับ